ก็ขอสวัสดีชาวไลน์เรนเจอร์กันทุกคนด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ในทางด้านของ ไอ ดี รองนะครับ เป็น ไอ ดี Master Level ยี่สิบสี่ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะทำการสุ่มหาทางด้านตัวของบอสมืดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำการสุ่มไปแล้วหมดประมาณ ห้าสิบ กว่าตัว แต่ว่าไม่ออกได้เป็นทางด้านตัวของ สาวน้อยแดนตะวันตกนะ นี่ครับ ได้เป็นสาวน้อยแดนเถื่อนแทน เพราะว่าผมเลื่อนขั้นเป็น hyper ละ แต่ว่าความตั้งใจของผมอยากได้ตัวของบอสมืดเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า อีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะได้หรือเปล่า ใครอยากจัดก็รีบจัดนะครับ เพราะว่าเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงก็จะหมดเวลาละ แล้วก็สำหรับทางด้านตัวนะครับ สุ่มในวันนี้มีอยู่ที่ สี่สิบแปด ตัวนะครับ แล้วก็อีก สี่ร้อย กว่า ruby แต่ว่าทางด้านของ ruby ผมจะเอาไปสุ่มในทางด้านเกียร์ดีกว่า เพราะว่าผมหมดกับตู้ของบอสเมื่อเนี่ยหมดเยอะแล้ว ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ผมเอาไปสุ่ม ตู้ของเกียร์ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยอีก สี่ สี่สิบห้าตัวเนาะ รวมกับ ที่ก่อนที่เคยสุ่มไปหมด ห้าสิบ ก็จะเป็น หมดประมาณร้อยตัวพอดีแหละ ผมว่า โอเคครับ ครั้งแรกจัดไปเลยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อน โอ้ มาครับ หนึ่งครั้ง จัดไป ออกหรือเปล่า ห้าตัวปฏิหารหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกเปล่า ออกมาเป็นทางด้านตัวของ อืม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  ออกมา เออโอ้โห <laughs> เดี๋ยวพูดแห่งป่าก็เป็นลีโอนาร์ด น่าจะเป็นตัวแทงแน่เนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวความหวังมาละ เพราะว่าได้ทางด้านของเป็น อะไรล่ะ เป็นดาวฟ้าน่ะ คืออะไรวะ เออช่างมันเถอะ จัดดีครับอีกห้าตัว ยกเลิกครั้งที่หนึ่ง ยกเลิกครั้งที่สอง ยกเลิกครั้งที่สาม จัดมาครับ ออกให้ผมหรือเปล่าเนี้ย ขอดูก่อนจะออกหรือเปล่า ออกมาเป็น ปั๊บ กำลังดีใจ เห็นหมวก เห็นหมวกดีใจไว้รอละ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ จัดไปอีกหนึ่งครั้งห้าตัว ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า ออกไหม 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 ออกมาเป็น โอ้โห อีตัวเนี้ยออกมาตลอดเลยเนี่ย เอาอีก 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 ยกเลิกเจ็ดครั้งเนาะหนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก แล้วก็ครั้งที่เจ็ดซุ่ม อืม มาดูกัน ออกหรือเปล่า ออกมาเป็น ออกมาเป็น โอ้โห รถ รถขนแตงโม ไม่ใช่ รถขนแอปเปิ้ล และเจ็ดดาวซะด้วยอีก อีก เท่าไหร่เลยอีก ห้าครั้งสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าทางด้านของ บอสมืดอีกหนึ่งชั่วโมง จัดไปครับ อีกหนึ่งชั่วโมงจะได้หรือเปล่า หมดไปอีกห้าตัว ผมว่าจะเก็บไว้ไปสุ่มทางด้านของอะไรล่ะ ที่ว่าตู้ธาตุแสงธาตุมืดอะไรอะ อื้อหือ ไม่ออก อีกสี่ครั้งสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ผมว่าจะเก็บไว้สุ่มแต่ว่า โอ้ เสียดาย ถ้าไม่ได้ตัวของบอสมืดนะ เพราะว่าถ้าไปรอถึงตู้นั้นก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า ขนาดตู้ตอนนี้ก็ยังไม่ออก จัดไปอีกครับ อีก สามครั้งสุดท้ายอีกสามตัว ไม่ใช่ดิ อีกสิบห้าตัวปาฏิหาริย์หรือเปล่า ออกมาหรือ เปล่า โอ้โห <laughs> เศร้าใจเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็ถือว่า ดวง ดวงซวยสำหรับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี แบบว่า เป็น ไอ ดี ดวงจั๋วอะ ดวงซวยอะ เปิดหาทางด้านของตัวก็ไม่ออก ออกอยู่แต่ว่าต้องหมดเพชรหมด หมดตัวไปเยอะอะ ค่อยออก อีกครั้งสุดท้ายครับ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน หมด หมดละ ไม่รอลุ้นละ ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไร มาดูกันว่าครั้งสุดท้ายออกมาหรือ เปล่า โอ้โห <laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ออก เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าก็ได้ คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุ่มตัวของอะไร เดี๋ยวขอกลับก่อน โอเคครับ กลับมาไม่ได้อะไรเลยครับ มือเปล่าโบเบ เออ ผมอยาก ผมอยากหากิวอยู่ครับตอนนี้ เพราะว่ากิวที่อยู่ปัจจุบันคือเข้ากิวมั่วๆมานะครับ สำหรับคนดูที่อยากให้ผมเข้ากิวด้วยก็ เชิญมาได้นะครับ เชิญผมเข้ากิวได้ไม่งั้นก็ถ้าใครอยากแบบว่า ถ้าใครยังไม่มีคิวเหมือนกันก็ไปสร้างแล้วค่อย คอมเมนต์ให้เชิญผมที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าคิวด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมเป็น อะไรล่ะ มือใหม่หัดเล่น เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาเล่นเนาะ เล่นได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ ก็ยังไม่มีสังกัดอยู่ ก็อยากหาสังกัด ใครที่อยากให้อยู่สังกัดก็สามารถ คอมเมนต์ให้ผมเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลย โอโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ผมอยากหาสังกัด ก็จะเอาของ ไอ ดี รองแล้วก็ ไอ ดี หลักเข้านะครับ แล้วก็ ฝาก ติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับก็เพิ่งหัดทำใหม่ครับ แล้วก็ มีทางด้านของ TikTok ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ